ขอ ถวายความเคารพนับถือ ครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระ ทุกรูป ขอเจริญพร ท่านนายกสมาคม ศิษย์เก่าโรงเรียนธรรมราชศึกษาวัดพระสิงห์ ท่านผู้จัดการ ห้วยตึงเท่า พันเอก สุภกรเรืองสติ คณะครูบาอาจารย์ ตลอดจนถึง ศิษย์ เก่าโรงเรียน ธรรมราชศึกษาวัดพระสิงห์ ทุกท่านตลอดจนถึงครอบครัว คณะครูนักเรียนปัจจุบันทุกรูปทุกคน วันนี้ ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญ สำหรับ สมาคมศิษย์เก่าแถมวันหนึ่ง ความจริงการจัดงานวันนี้นั้น ถ้าจะดูตามงานแล้วเราจะหันว่า เรา เรามีเจ้าภาพร่วม ที่จัดงาน กับเรานี้ทำให้เกิดความสำเร็จได้ เจ้าภาพหลักก็คือสมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนธรรมราชศึกษาวัดพระสิงห์ เจ้าภาพที่ร่วมกับเรา ก็คือ ทางท่านพันเอกสุภกรเรืองสติ ผู้จัดการห้วยตึงเท่า เพราะเปิ้นเป็นเจ้าของสถานที่และอำนวยความสะดวกทุกอย่าง การ จัดกิจกรรมวันนี้ เป็นงานบุญงานกุศล โดยเฉพาะต้องขอกราบขอบพระคุณครูอาจารย์พระมหาเถระ แม้ว่าจะเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนธรรมศึกษาวัดพระสิงห์ก็ตาม แต่ในวันหยุดนี้ปกติแล้วพระเถระมักจะติด ศาสนกิจกัน แต่ทุกรูปทุกท่าน ได้ ให้กำลังใจให้ความสำคัญ กับงานนี้ ทำให้งาน ดำเนินการมาด้วยความเรียบร้อยมาจนถึงขณะนี้ บุญกุศล เป็นพื้นฐาน ของการสร้างโรงเรียน พระเดชพระคุณ หลวงปู่บาลีคุณูปมาจารย์ฟูอัตตศิวะมหาเถระ ท่าน ได้สร้างบุญสร้างกุศลโดยการให้โอกาสคน ได้มี ความรู้ได้มีการศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ขาดโอกาส แม้การสร้างโรงเรียนจะเป็นไปด้วยความลำบากเพราะขาดงบประมาณ ท่านเสียสละ เมื่อ ทางพ่อแม่ ได้แบ่ง มรดกสมบัติท่านได้บางส่วนในฐานะที่เป็นลูก ก็ได้เอามรดกตรงนั้นไปขาย แล้วเอาสตางค์มาสร้างโรงเรียนเพื่อให้ คนได้เรียนทำให้คนได้ศึกษาให้คนได้โอกาส และเราทุกท่านทุกคนที่เป็นศิษย์เก่าธรรมราชศึกษา วัดพระสิงห์นั้นก็ได้โอกาสอันนั้น เป็นโรงเรียนการกุศลของวัดในพุทธศาสนาที่เรียนฟรี ที่เรียนโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเราได้รับโอกาสตรงนั้น ก็จึงทำให้มีโอกาสในวันนี้คือได้ตอบแทนพระคุณของท่าน ทุกท่าน ได้พื้นฐาน ของการบุญการกุศล ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ของท่าน หลวงปู่พระครูบาลีหลวงปู่พระบรีคุณูปมาจารย์ฟูอัตตศิวะมหาเถระ ในครั้งนั้นก็ออกดอกออกผลมาจนถึงหมู่เฮา ที่สำคัญก็คือท่านได้ให้สติได้ให้ปัญญาได้ให้ความคิด ทุกคน เมื่อจบไปแล้วอยู่ในเพศบรรพชิต ก็เป็นพระสงฆ์สืบอายุพุทธศาสนา สืบ ธรรมคำสอนของพุทธเจ้า ที่ศึกขาลาเพศไปประกอบอาชีพการงานต่างๆมีหลายสาขาอาชีพ เมื่อทุกคนได้ตั้งหลักปักฐาน พออยู่พอกินพอดีแล้วทุกคนก็ ย้อนรำลึกนึกถึงบุพการี เช่นนี้จึง ได้ปากันปิกเข้ามา เพื่อช่วยสนับสนุนส่งเสริม ให้โรงเรียนนั้น ได้มั่นคงถาวร และจะได้เป็นสถานที่ให้โอกาสแก่รุ่นน้องๆต่อไป การทำบุญวันนี้เป็นกิจกรรม ที่คณะสมาคมศิษย์เก่า ได้ช่วยกันคิดช่วยกันทำการจัดงานครั้งนี้วัตถุประสงค์ต่างๆนายกสมาคมได้กล่าวไปเรียบร้อยแล้ว แต่อยากจะ เพิ่มเติมข้อคิดให้ท่านทั้งหลายสักหน่อยหนึ่งว่า งานสำเร็จได้นั้น พระเดชพระคุณท่านพระพรหมพระพรหมบัณฑิต ท่านได้กล่าวเป็นวาทธรรมว่า การจัดงานที่จะสำเร็จได้นั้น ท่านได้กล่าว เป็นวาทะ เอาไว้ว่า งานจะสำเร็จนั้น อยู่ที่ความตั้งอกตั้งใจ ท่าน ได้กล่าว บอกว่าประสานสิบทิศผูกมิตรทั่วล่า บริหารปัญญา สาลิกาป้อนเหยื่อ อันนี้ท่านได้กล่าวไว้ ผลงานจะสำเร็จได้ คำว่าประสานสิบทิศนั้น เราเคยเฮียนว่ามีหกทิศ แต่คำว่าประสานสิบทิศนี้ ทิศ ตึงสี่ทิศ แล้วก็ มีแหมสี่มุมเป็นแปด และทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่าง บุคคลใดหน่วยงานใด ผู้ที่ สามารถที่จะช่วยสนับสนุนเราได้ ผู้ที่จะช่วยเหลือเราได้ ท่านกล่าวว่าตกปลานอกบ้านประสานสิบทิศผูกมิตรทั่วล่าบริหารปัญญาสมัครและกสาลิกาป้อนเหยื่อ ตกปลานอกบ้าน ต่างสมาคมศิษย์เก่า นอกจากจะช่วยกัน สนับสนุนกันแล้ว ตกปลานอกบ้านก็ คือ บุคคลอื่นที่ไม่ได้อยู่ในสมาคมเฮา อาจจะเป็นญาติเป็นมิตรเป็นบุคคลอื่น ที่เอาไปขอความสนับสนุนขอความช่วยเหลือเปิ้น ที่จะทำให้ สมาคมของเฮานั้น เพื่อมีความมั่นคงขึ้น นะหรือระดมทุนนั่นเอง นะไปหาคนที่เปิ้น พอมีพออยู่พอกินหรือคนที่เปิ้นจะสามารถช่วยได้ ตกปลานอกบ้านประสานสิบทิศ ทิศบ่ว่าจะอยู่ทิศใดมุมใดคนที่เปิ้น ที่จะ สามารถ ให้ความอนุเคราะห์แก่เราได้ก็ต้องเข้าไปประสาน ยกตัวอย่างอย่างเช่นห้วยตึงเท่าเนี่ย เรามาใช้สถานที่นี้ ก็เข้ามาประสานเปิ้น นะเข้ามาอู้ให้เปิ้นฟังด้วยเหตุด้วยผล นะได้รับการอนุเคราะห์ด้วยดีอันนี้ก็คือเพราะการประสาน และก็ประสานหมู่เพื่อนหมู่ฝูง ประสานกลุ่มต่างๆประสานเบื้องบน นะทิศเบื้องบนก็หมายถึงครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าหรืออดีตพ่อครูแม่ครูทั้งหลาย นะปรึกษาหารือเปิ้นฟังคำแนะนำเปิ้น ทิศเบื้องล่าง ก็หมายถึงคนที่เปิ้นจะช่วยสนับสนุนงานเฮา นะอันนี้คือ เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้งานสำเร็จ นะประสานสิบทิศผูกมิตรทั่วล่า จะไป สร้างความขัดแย้งบ่ว่าจะเป็นทิศใดที่ใดมุมใด บ่ว่าจะเป็นคนในกลุ่มเดียวกันหมู่เดียวกันพยายามอย่าไปให้เกิดความขัดแย้ง อย่าไปให้เกิดการทะเลาะวิวาทอย่าไปให้เกิดความบาดหมาง นะเพราะนั้นเราจะลดความขัดแย้งลดความบาดหมางอันใดที่บ่เข้าใจกันก็อู้กันด้วยดีด้วยเหตุด้วยผลนะประนีประนอมกัน อันนี้คือ เอ่อ ผูกผูกมิตรทั่วลา บริหารปัญญาก็คือใจความคิดใจปัญญาใจสติพินิจพิจารณา เนี่ยจะใดจะทำให้ ประสบผลสำเร็จ แล้วก็ ดูอุปสรรคปัญหามีอย่างพ้อง เราจะแก้ไขกันอย่างใด จุดเด่นจุดด้อยคืออะไรอย่างเหล่านี้เป็นต้นนะ สาลิกาป้อนเหยื่อก็คือให้กำลังใจ ให้กำลังใจ นะเวลาทำการทำงานจะไปอู้ด้วยถ้อยคำที่ทำให้เกิดความบ่ม่วนใจนะอู้ให้กำลังใจสนับสนุนส่งเสริมถ้าเปิ้นทำดี นะทำดีนะช่วยกันคิดช่วยกันทำนะแบ่งปันสิ่งนั้นสิ่งนี้เล็กๆน้อยๆหรือทำงานมาช่วยกันทำตรงนี้ก็อย่างน้อยก็เลี้ยงน้ำเลี้ยงข้าวอู้ฮือกำลังใจ อย่างนี้เป็นต้นอันนี้เปิ้นบอกว่าเป็น เป็นหลักที่จะทำให้งานเกิดความสำเร็จและบรรลุวัตถุประสงค์นะ ที่ท่านกล่าวไว้ไว้อันนี้ก็ ฝากเป็นข้อคิดสำหรับสมาคมศิษย์เก่า ธรรมราชศึกษาของเราทุกท่านทุกคนที่ทำให้งานนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยก็ขอชื่นชมยินดี ทุกท่านได้ถือได้ปฏิบัติตามหลักที่กล่าวมาถึงหมดเนี่ยทำให้ งานเดินตั้งแต่การวางแผนการเตรียมการ แล้วก็ขอถือโอกาสนี้ได้ ได้แจ้งได้บอกให้กับครูบาอาจารย์ตลอดจนถึง ครูบาอาจารย์พระภิกษุสามเณรครูบาอาจารย์ฝ่ายฆราวาสสมาคมศิษย์เก่าทุกหมู่ทุกเหล่า ที่มาในวันนี้ก็ดีได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันไปว่า ในปีนี้ที่เราได้ ได้อู้กันได้บอกกันไปแล้วว่าเป็นปีที่โรงเรียนธรรมราชศึกษานี้มีอายุ ครบหกสิบปี หกสิบปีเดิมทีก็ จะจัดกิจกรรมทำบุญเฉลิมฉลอง หกสิบปีของโรงเรียน ถ้าเป็นอันนี้ปรากฏว่าเป็นเหมือนกับเป็นวันสถาปนานั่นแหละ ตอนวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมแต่ว่าช่วงนั้นอยู่อยู่ระหว่างการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ไป นะเพราะนั้นเมื่ออยู่ในปี สองพันหกสิบสาม นี้ก็ก็เลยมีการประชุมบอกว่าเดี๋ยวเราก็หาโอกาสทำ ในเดือนใดเดือนหนึ่งในในปี สองพันหกสิบสาม นะถ้าพ้นจากหกสิบสามไปก็จะกลายมามันมันครบหกสิบปีปีนี้ อ่าก็ ก็ขอแจ้งว่าจะอยู่ในเดือนพฤศจิกายน เดือนพฤศจิกายนนั้น คือกะเอาไว้ก็คือวันที่สิบวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน เพราะวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนั้นเป็นวันที่ วัดพระสิงห์วรมหาวิหารได้รับการยก หรือได้รับการสถาปนาให้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารครบแปดสิบปีพอดี นะคือประกาศ นะประกาศ ที่เปิ้นประกาศยกนั้นคือประกาศวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม แล้วก็ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษานั้นวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เพราะนั้นปีนี้ก็ เดือนพฤศจิกายนคิดว่าน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จะเป็นวันทำบุญ เป็นวันเสาร์นะดูแล้วเป็นวันเสาร์ วันเสาร์ทำบุญ วัดพระสิงห์ ได้ยก เป็นพระอารามหลวงครบแปดสิบปี โรงเรียนธรรมราชศึกษามีอายุครบหกสิบปีก็ทำพร้อมเดียวกัน อันนี้ก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันไปนะอันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณครูบาอาจารย์พระมหาเถระที่เสียสละเวลาได้มาให้กำลังใจกับคณะสมาคมศิษย์เก่า แล้วก็ขอขอบคุณ พ่อครูแม่ครู ที่ บ่ได้ละทิ้งลูกศิษย์ลูกหามาให้กำลังใจมาร่วม ในงาน กิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ที่ ลืมมาได้ก็ต้องขอขอบคุณท่านพันเอก สุภกร เรือนสติ สุภดีกรหรือกระก็คือทำเพื่อทำดีเราถือว่าทำดี เรือนสติเรือนกับที่อยู่สติ มีสติอยู่กับตัวอยู่ตลอดเวลา อันนี้ชื่อก็เป็นมงคลนามสกุลก็เป็นมงคลแล้วท่านก็มาทำดีอยู่ที่ห้วยตึงเท่า เอามาครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนทุกอย่าง วันนี้จะหันว่าเอ๊ะ ขออูถึงน้อยหนึ่งว่า ความตั้งใจของท่านก็คือว่า เมื่อพระสงฆ์องค์เจ้าได้มาพร้อมกันตรงนี้ได้มีการเจริญพุทธมนต์ เจริญพุทธมนต์เป็นสิริมงคลเพราะบทพุทธมนต์เป็นพระสูตรของพุทธเจ้าทั้งนั้น เป็นสิริมงคลท่านก็อยากจะให้เป็นบุญเป็นกุศลกับที่นี่ ท่านนายกสมาคมได้ไปอู้ว่า เป็นโอกาสอันเหมาะอันดีจะได้นอกจากเราจะมาสะเดาะเคราะห์แล้วก็มาเอาจกเอาใจแล้วเทบุตรเทวดาเทพาอารักษ์ลูกเทวดาทั้งหลายทั้งมวลที่บริเวณแถวนี้ก็จะได้ชื่นชมยินดีในบุญ และแถมส่วนหนึ่งในห้วยนี้ มีหลายชีวิตที่จมน้ำตาย แต่ท่านก็อยากจะให้ มีพระได้เอาน้ำพุทธมนต์เนี่ยไปไล่ไปพรมในแม่น้ำในหนองน้ำเพื่อเป็นการโปรด ซึ่งผู้ที่ล่วงลับดับขันไปในนั้นตลอดจนถึง สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อาศัยอยู่ได้ส่วนบุญส่วนกุศลตัว เพราะนั้นด้วยบุญด้วยอานิสงส์ที่เราทุกท่านทุกคนได้มาพร้อมกันทำกิจกรรมในครั้งนี้นั้นก็ถือว่างานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม ขออานิสงส์ผลบุญนี้ได้ปกป้องคุ้มครองรักษาทุกท่านทุกคน ที่ได้มาร่วมงานก็ดีไม่ได้มาร่วมงานก็ดีบริจาคปัจจัยสมทบในการปล่อยปลาลงน้ำลงหนองก็ดีก็ขอให้ตลอดจนถึงท่านเจ้าของที่ที่ดูแลตรงนี้ คือท่านผู้จัดการ ห้วยตึงเท่าพันเอกสุภกร เรือนสติแล้วก็ ท่านนายกสมาคมศิษย์เก่าธรรมราชศึกษาพร้อมด้วยคณะกรรมการผู้ดำเนินงานทุกฝ่ายทุกส่วนทุกคน ที่ได้มีโอกาสมาวันนี้มาได้มาก็ดีสนับสนุนข้าวปลาอาหารเอาถึงน้ำดื่มน้ำฉันก็ดีทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ขอให้เป็นบุญเป็นอานิสงส์ปกห่มรักษาทุกท่านทุกคนได้อยู่เย็นเป็นสุขนิราศกาดแก้วจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงให้เจริญด้วยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัติรุ่งเรืองด้วยลาภยศสรรเสริญสุขจงทุกประการเทอ
สาธุครับวันนี้ได้รับข่าวอันเป็นมงคลพร้อมกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมอบ ประกาศมอบ
ครับจะได้ กราบนิมนต์ท่าน พระเดชพระคุณมอบของที่ระลึกนะครับ ท่านนายกก็มอบเนาะครับมอบ ท่านนายกพร้อมคณะกรรมการนะครับมอบของที่ระลึกและหลังจากนั้นจะได้เรียนเชิญคุณธนวัฒน์นะครับชัยวุฒิ มอบเงินให้สมาคมโดยผ่านท่านพระเดชพระคุณนะครับ จำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับท่านก็ได้มอบมา หลายๆปีหลายๆงานนะครับอันนี้ก็ขอโมทนาตุยนะครับ ครับเดี๋ยวกันนอกนะครับมันมีอย่าง นะ อันนี้รายการที่สองนะครับเรียนเจิญเนอร์นะครับอ่า ตอนนี้ท่านนายกสมาคมเฮาท่านทนายความชุติพลตะกวนนะครับได้มอบของที่ระลึกแก่ท่านสุท่านพันเอกสุปกรณ์นะครับ ผ่านกับ สมาคมนะครับศิษย์เก่าธรรมราชพระสิงห์นะครับทางกุกุปีครับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านนายก สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนธรรมราชพระสิงห์นะครับได้ มอบ ปัจจัยนะครับหรือว่าอย่างไรดีนะครับเพื่อกับตัวแทนของนักเรียนเรียนธรรมราชเนอร์นะครับของเรียนธรรมราชเฮานะครับหันละอ่อน ใส่ชุด
โดนด้านเออโอเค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 ดี
เรียบร้อยนี่ก็รู้สึกว่า มีความภูมิอกภูมิใจนะครับมีความปิตินะครับ
ครับ หนึ่งสองสามโอเค
ครับขอบคุณครับลำดับต่อไปก็จะได้กราบนิมนต์
ครั้งนี้จัดเป็น ลูกพ่ออุบาลีมินิมาราธอนครั้งที่หนึ่งนะครับเราจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสาม ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วาระครบ หกสิบ ปีธรรมราชศึกษาก็จัด มินิมาราธอนครั้งแรกนะครับ จะจัดเป็นสองระยะนะครับเป็นระยะมินิมาราธอนประมาณ แปด กิโลกับระยะ ฟันรัน สี่ กิโลนะครับผม ซึ่ง นักวิ่ง หรือผู้สนับสนุน จะได้อะไรจากงานวิ่งนี้นะครับ หนึ่งได้บุญได้กุศลได้การออกกำลังกายร่วมกันนะครับแล้วก็ นักวิ่งจะได้อะไรบ้างนะครับผม การรับสมัครมีสามระยะมีสามประเภทด้วยกันนะครับ ประเภท วี ไอ พี ครับ โดยเฉพาะท่านครูบาอาจารย์และศิษย์เก่าต่างๆที่ไปทำงานแล้วมีอยากจะสนับสนุนบัตร วี ไอ พี บัตร วี ไอ พี ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ บัตรมินิมาราธอนนะครับสำหรับวิ่งประมาณแปดกิโลกว่านะครับรอบคูเมืองนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ บัตรวิ่งระยะฟานรันนะครับ เดินบ้างวิ่งบ้างธรรมดานะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับประมาณสี่กิโลเมตรนะครับ โดยเฉพาะครูบาอาจารย์แล้วก็พ่อบ้านแม่บ้านที่อยากออกกำลังกายอยากทำบุญร่วมกันก็ซื้อบัตร ฟันรันก็ได้ครับสี่กิโลเมตรเบาๆนะครับและนักวิ่งและที่ซื้อบัตรไปแล้วจะได้อะไรบ้างครับผม หนึ่งเหรียญรางวัลนะครับเหรียญรางวัลก็ จะได้ทุกท่านนะครับที่เข้าเส้นชัยนะครับและก็เสื้อที่ระลึกนะครับเสื้องานวิ่งนะครับตอนนี้ก็โกยเพ่นไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคณะกรรมการก็จะประชาสัมพันธ์แล้วก็ จะติดเป็นโปสเตอร์เป็นแผ่นพับ ตอนหนึ่งปีถึงสี่สิบเก้าปีหนึ่งรุ่นห้าสิบถึงห้าสิบเก้าปีหนึ่งรุ่นหกสิบปี หนึ่งรุ่นครับสามระดับนะครับ เราก็มาช่วยสนับสนุน กับ พี่น้องธรรมราชศึกษาของเรานะครับ และการจัดครั้งนี้เรามีวัตถุประสงค์อะไรบ้างครับ